ตู้ควบคุมมอเตอร์หรือตู้ คอนโทรล มอเตอร์นะครับทำหน้าที่จ่ายไฟไปยังตัวมอเตอร์ แล้วก็ทำหน้าที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นตัวป้องกันมอเตอร์ overload หรือมอเตอร์ไหม้นั่นเองนะครับ ซึ่งอุปกรณ์หลักๆ ก็จะประกอบไปด้วยตัวตู้ครับ ซึ่งตัวตู้เนี่ยก็จะมีทั้งที่เป็นพลาสติกและก็เป็นเหล็กนะครับ สามารถติดตั้งนอกอาคารได้กันน้ำได้นะครับ มาดูอุปกรณ์ภายในกันครับ จะประกอบไปด้วยตัว main breaker magnetic overload แล้วก็ terminal นะครับ อุปกรณ์หลักๆ ก็จะประมาณนี้ อันนี้เป็นชุดเริ่มต้นนะครับ สั่ง start stop ปั๊มนะครับ จะมีปุ่ม start อยู่ด้านหน้านะครับ เป็นปุ่มสีเขียว แล้วก็ถ้าจะ stop ก็กดปุ่มสีแดง จะมี lamp หรือหลอดไฟสีเขียวโชว์ status การทำงานของตัวมอเตอร์นะครับ ถ้ามอเตอร์ทำงานไฟสีเขียวก็จะติดนะครับ วิธีการติดตั้งก็ไม่ยากนะครับ เขาจะเป็นชุดแบบนี้มาให้เลย เดินหรือวายสายมาให้ทั้งหมดแล้ว ติดตั้งไม่ยาก จะยึดตัวกล่องนะครับ ด้วยน็อตประมาณ สี่ ตัว สี่ มุมนะครับ หรือจะยึดแค่ สาม ตัวก็ได้ มันก็จะมีปุ่มตรงอ่าให้ยึดน็อตตรงกลางแล้วก็ด้านล่าง สอง ตัวก็ได้นะครับ การต่อสายไฟหรือต่อวงจรนะครับ ก็ไม่ยากเลยแค่เอาไฟบ้านนะครับ ไฟบ้านเส้น สายลายแล้วก็ neutral เข้ามานะครับ ตรง terminal ที่เขียนว่าต่อไฟเข้าหรือ Input นะครับ วิธีต่อไฟออกก็คือขาออกที่ไปยังตัวมอเตอร์ ก็ต่อสายลายกับสาย neutral ที่เขาออกตรงนี้ตรง terminal ที่เขา มีขั้วแจ้งไว้อย่างนี้นะครับ แค่นี้เองก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ติดตั้งง่ายมากๆนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งตู้แล้วก็ต่อสายไฟเข้าและสายไฟออกไปยังตัวมอเตอร์เรียบร้อยนะครับ วิธีใช้งานก็มายกตัว main breaker ขึ้นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ปิดตู้ไปก่อน หลังจากนั้นเราก็กดสตาร์ทตัวมอเตอร์ครับ โดยตู้นี้ก็จะจ่ายไฟไปยังตัวมอเตอร์นั่นเอง กดเลยครับ อ่า ไฟสีเขียวก็จะติดโชว์นะครับ หลังจากนั้นมอเตอร์ก็จะทำงานนะครับ หลังจากเราใช้มอเตอร์เสร็จแล้วนะครับ อยากจะหยุดใช้งานหรือ stop ตัวมอเตอร์ เราก็มากดปุ่มสีแดงนะครับ หลังจากนั้นถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้นานๆเลยเนี่ย เราก็เอา main breaker ลงด้วยก็ได้ครับ จะได้ปลอดภัยและก็สบายใจมากยิ่งขึ้นนะครับ และนี่ก็เป็นไอเดียแล้วก็ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ตู้ คอนโทรล หรือตู้ควบคุมมอเตอร์นะครับ เป็นอุปกรณ์ราคาหลักพันนะครับ ใช้ปกป้องอุปกรณ์มอเตอร์ของเราราคาหลักหลายพันหรือราคาหลักหมื่นครับ ตู้แบบนี้ไม่ใช่มีลักษณะนี้แบบเดียวนะครับ มีหลายฟังก์ชันนะครับ สามารถสั่งงานผ่านมือถือก็ได้ อ่า start stop อัตโนมัติก็ได้นะครับ ตั้งเวลาก็ได้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ลองหาซื้อมาใช้กันดูนะครับ คุ้มค่านะครับ หรือถ้าท่านใด ไม่รู้จะหาซื้อที่ไหนนะครับ ก็ติดต่อที่ผมก็ได้นะครับ ที่เบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า เก้า นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์แล้วก็รับไอเดียจากความรู้เล็กๆน้อยๆในคลิปนี้ไม่มากก็น้อย เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ